เอาละสิหรือแรงจิ้นแรงเชียร์ของสาวกชาวอิทธิฤทธิ์แฟนๆคู่จิ้นก็อตอิทธิพัทธ์และริชชี่อรเณศจำสำแดงเดชส่งผลให้คู่นี้เขาเกิด spark กันขึ้นมาจริงๆซะแล้วล่ะค่ะ หลังล่าสุดแฟนๆเขาจับผิดเห็นว่าสาวริชชี่กับหนุ่มก๊อตต่างคนต่างโพสต์รูปเที่ยวทะเลทะเลที่วิวเหมือนกันเปียบเลยแหละ โดยสาวริชชี่ก็ได้โพสต์รูปเดี่ยวกับแคปชั่น When the sun has set โดยงานนี้ค่ะแฟนๆก็ทักวิวนี้แสนคุ้นมาก ช่างเหมือนทะเลที่เดียวกับหนุ่มก๊อตยืนเลย อวดความโอป้าริมทะเลเช่นกันค่ะ แต่เอ๊ะยังไงกันจ๊ะ ไปเที่ยวด้วยกันมาจริงดิ ต้องเคลียร์ด่วนๆแล้วล่ะค่ะ